สื่ออย่าง เดอะไทม์ระบุ บาเยิร์นมิวนิค ทีมดังจากบุนเดสลีกา มีแววปลด โธมัส ทูเคิล และเริ่มแผนการดึงชาบี อลอนโซ่ กุนซือเลเวอร์คูเซ่น เข้ามาทำหน้าที่แทน เป็นการแย่งชิง ลิเวอร์พูล แบบการปาดหน้า สถานการณ์ของโธมัส ทูเคิล ที่บาเยิร์นมิวนิคกำลังอยู่ในช่วงวิกฤตหลังจากผลงานไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง การพ่ายแพ้ต่อทีมห้างขายยาและลาซิโอ โดยไม่สามารถสร้างโอกาสยิงประตูได้เลย ถือเป็นสัญญาณที่น่ากังวลสำหรับทีมที่เคยครองความเป็นเจ้าแห่งฟุตบอลเยอรมัน และเป็นหนึ่งในทีมชั้นนำของยุโรป ทูเคิลที่มีประวัติการทำงานอันโดดเด่นกับทั้งดอร์ทมุนด์และเชลซี อาจพบกับความท้าทายที่ยากลำบากในการคืนฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดให้กับบาเยิร์น โดยเฉพาะ เมื่อพิจารณาจากผลงานล่าสุดและความมั่นคงในการเล่นของทีมที่ดูเหมือนจะสั่นคลอน การที่บาเยิร์นมีความสนใจในชาบี อลอนโซ่เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ เนื่องจากอลอนโซ่มีผลงานการคุมทีมที่ยอดเยี่ยมกับเลเวอร์คูเซ่นและมีแนวทางการเล่นที่น่าตื่นเต้น อย่างไรก็ตาม ความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของอลอนโซ่อาจเจอกับอุปสรรค เนื่องจากเขามีสัญญากับเลเวอร์คูเซ่นจนถึงปี สองพันยี่สิบหก และไม่มีเงื่อนไขการย้ายทีมอย่างที่เป็นข่าว